น่าจะเป็นดาวเทียมม่วงไหม อันนี้ก็ทำเองนะ
น้องก็ได้ลูกเนาะ
จุงมันได้โถส่งวันเดือจุงวัว นี่แบบว่าเกือบจะวิ่งบุญได้แล้ว
โอเค
ค่ะสำหรับ ชื่อร้านนะคะก็จะเป็นครัวซีซะค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านนาทุ่งโพนะคะตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะคะ จะอยู่ในถนนเส้นสายกงหราโลจังกะค่ะ แล้วก็ร้านเนี้ยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นค่ะ แล้วก็สูตรเด็ดของร้านก็จะเป็นต้มยำทะเลต้มยำซีซะนะคะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วย มีข้าวผัด มีก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะรสเด็ดจริงๆ เชิญลูกค้าลองแวะมาชิมได้นะคะ เป็นครัวอิสลามนะคะ เป็นอาหารฮาลาล 100%เลยนะคะ ฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามด้วยในเพจของครัวซีซะหรือไม่ก็ Facebook พิมพ์กาเศรษฐสุขได้เลยค่ะ